Sorry ass DJ.
สวัสดีคุณที่รักทุกท่านนะครับต้อนรับท่านเข้าสู่ ดีเจ มีมี่โชว์ระบบ on YouTube นะครับ วันนี้ เรามาชมสาย custom อีกหนึ่งสไตล์นะครับผม ครั้งที่แล้วเป็น American custom ครั้งนี้มาเจอกับ JDM Custom กันหน่อย ทีมงานไหนรถอะไร อะไรยังไง ไปชมสิ่งที่น่าสนใจและไปรับชม insert สวยๆ เดี๋ยวกลับมาเจอกันไป
Sorry ass DJ.
You can get some.
กลับมานะครับผมหลังจากชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็insert สวยๆสำหรับรถในแบบในวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปทำความรู้จักและรับชมข้อมูลกันหน่อยว่า รถคันนี้ รุ่นอะไรอะไรยังไงปรับแต่งยังไงก่อนเลยครับสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ ผมเบียร์ Max Level Garage นะครับยินดีให้บริการครับ
พี่เบียร์ Max Level Garage
ครับ
อยู่แถวไหนครับเนี่ย
โอเค อยู่ เส้นรัตนาธิเบศร์ท่าอิฐครับนนทบุรี
อ๋อ
ครับ
ท่าอิฐนนทบุรี
ครับผม
แม็กเลเวลการาด
ครับ
ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับอะไรมั่งครับ
ก็งานรถซิ่งทั่วไปงาน custom งานสี งานช่วงล่างอะไรเงี้ยครับ เราก็รับจบทำหมด
คือ
แล้วก็accessory ต่างๆ ของแต่งรถ
อ๋อคือมาที่เดียวเป็น one stop service เลยนะ
ได้ครับ
อยากจะแต่งรถ ไม่ว่าจะทำสีทำชุดแต่งชุด
แบบไหน
part
ครับ
ช่วงล่าง
ครับผม
ของแต่งชุดคงชุด kit สำหรับรถยนต์ทุกรุ่น
ครับผม
Max Level Garage พี่เบียร์รับจบ
ครับ
วันนี้พี่เบียร์มีรถอะไรมาโชว์ครับพี่
ก็วันนี้ก็เป็นรถของทางอู่แล้วก็เป็น Civic FK ครับ
Civic FK
ครับผม
โอ้วัยรุ่นนิยมนะรุ่นนี้มันมี ความแตกต่างจาก Civic FK คันอื่นยังไงครับพี่
คันนี้เป็น wide body ทั้งคันนะครับ ก็เป็นงาน custom เป็นงานชิ้นโครงเหล็กกับไฟเบอร์คาร์บอน
โอ้โห
นะครับผม
ก็คือ wide body นี่ขยายความนิดนึงก็คือการขยายโป่ง
ถูกต้องครับงานสร้างชิ้นงานใช่ครับ
ขยายฐานล้อ ให้มันดูดุดัน
ใช่ครับ
เพิ่มมากขึ้นคันนี้บอกว่าเป็นงานเหล็ก และงานไฟเบอร์คาร์บอน
ครับ ใช่ครับ
ผสมผสานกัน
ครับ
อันนี้เขาเป็นชุดแต่งเป็นสำนักไหนไหมหรือว่าเราดีไซน์ขึ้นมาเองครับพี่เบียร์ครับ
ตัวนี้เราดีไซน์ออกแบบมาเองทั้งหมดเลยครับรอบคันนี่คือเป็นการดีไซน์ของทางอู่
เป็น custom
ใช่ครับผม
detail design วัดจริงออกแบบจริง
ครับ
นี่คือฝีมือคนไทยนี่คือ Max Level Garage นะครับ
ครับ ตีด้วยมือครับงานเหล็กตีด้วยมือ
โอ้โหตีด้วยมือ
ครับ
เริ่มต้นกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยครับพี่เบียร์ครับ
ครับผม
จะมีอะไรบ้างยังไงแนะนำเพื่อนๆนิดนึง
ก็เป็นกันชนชุดกันชนก็เป็นชุดกันชนของไทอาร์นะครับ
ครับ
แล้วก็ลิ้นหน้าเราเป็นสร้างขึ้นมาเองเป็นสไตล์เราอะครับ
อ๋อ โอ้เตี้ยมากเลยนะ
เพื่อให้รับอันนี้เป็นถุงลมครับอันนี้
อ๋อช่วงล่างเป็นถุงลม Air Suspension เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆบางคนถามว่าโอ๊ยเตี้ยอย่างนี้วิ่งไงวะ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้บอกเลยว่ายกปรับระดับได้เนาะพี่เบียร์เนาะ
ได้ครับได้ครับ
ด้านล่างนี่ก็จะเป็นงานคาร์บอน
คาร์บอนครับ
แท้ทั้งชิ้น
ครับ
ตัวนี้อะไรนะครับพี่
ก็เป็นเสา ยึด
ลิ้นไว้
ลิ้นกับกันชนไว้อะครับ
อ๋อแต่งานเนียนมากเลยนะเข้าโขงเข้าขอบตรงเป๊ะเลยนะครับ
ครับ
ด้านข้าง
อันนี้ก็เป็นคาหนาดครับก็
เขาเรียกว่าขนาดโปร
ครับ
ขนาดโปรมีหน้าที่ถ้ารถทำ attack รถ circuit นี่มีผลเลยนะในการจิกหน้ารถเข้าโค้ง
ครับ ครับ
อันนี้มาเรียกว่ามา mix and match โอ้เป็น2ชั้นเนาะชิ้นล่าง1ชิ้นชิ้นบน 1ชิ้น
ครับ ครับ
อย่างโหด มาประกบกันที่ชุดโป่ง โอ้โห ผมนึกถึงหนังกันดั้มเลยครับพี่เบียร์ครับ
ใช่ครับ
โอ้โห แรงบันดาลใจนี่มาจากหนังกันดั้มเลยเดี๋ยวให้พี่เบียร์พาไปดูฝั่งนู้น
ครับ
อันนี้เป็นเหล็กหรือเป็นไฟเบอร์ครับ
เหล็กหมดแล้วครับเหล็กหมด
เป็นเหล็กเคาะขึ้นมาสร้างรูปขึ้นมา
ครับ
มีเชื่อมมีตัดต่อ
มีเคาะมีโป๊ะครับผม
อย่างนี้ ถามด้วยความไม่รู้เกี่ยวกับการ wide body
ครับ
ซุ้มเดิมเราต้องคว้านไหม
ควานครับถ้ายิ่งเราใส่ล้อใหญ่ยังไงก็ต้องควานครับเพราะวงล้อวงเลี้ยวมันไม่ได้
อ๋อคือจะไปติดซุ้มเดิม
ใช่ครับ
ประมาณนี้ก็คือคว้านโอ้โห นี่เลยดูด้านหลังนะ
ครับ
อันนี้เราคว้านเยอะมากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถือว่าลงตัว
ครับอันนี้เดี๋ยวกดให้ดูว่า
นี่ดูโอ้โห
มันก็จะลงได้ขนาดนี้
โอ้โหนี่คือ fitment ตรงเป๊ะเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ
ครับผม
ฝากระโปรง
ครับ
เป็นงาน pure คาร์บอนเนาะ
ไม่ pure ครับมันเป็นงาน
อ๋อเป็นไม่ pure นะ
ไฟเบอร์แล้วก็หุ้มผ้าเอาแต่อันนี้เป็นงานรีบๆครับยังไม่ค่อยเรียบร้อย
อ๋อ 100%เท่าไหร่
ใช่ครับเพราะผมรีบขึ้นงานก็เลยรีบๆทำ
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นทรงอะไรครับ
มัน hood เนี่ยมันจะเป็นของซูบารุครับผมมาจับ mix
อ๋อสไตล์ของอิมเพรซ่าอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับผมจับ mix กันนะครับ
แต่ลงตัวมากเลยนะดูแบบโหดมากเลย
ครับ
แล้วก็มีเจาะด้านข้างซ้ายขวานะครับ
ครับ
แต่ที่แน่ๆเนี่ย Civic FK มันมีสีนี้แหละครับ
สีนี้ไม่มีครับ
อันนี้เป็นสีพิเศษ
สีพิเศษที่อู่ทำครับ
เขาเรียกสีอะไรครับพี่
มันเป็นแดงแก้วพิเศษขึ้นมาครับเราแต่งขึ้นมาเอง
อ๋อเป็นแดงแก้ว
ครับ
คือผสมพิเศษ
ใช่ครับ
มีเหลือบมีมุกมีอะไรไหม
ตัวนี้ไม่มีมุกนะครับ
แต่ดูฉ่ำมากเลยนะครับอันนี้เป็น
ครับ
2K เนาะ
โอเคครับ
โอ้โหแบบ ดูสะท้อนไฟเพื่อนๆเห็นไหมว่า ความเงาความฉ่ำนี่แบบแน่นอนจริง
ครับ
คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายบอกเลยว่าโหดกว่าด้านหน้าเยอะเดี๋ยวให้พี่เบียร์พาไปชมด้านท้ายหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงด้านท้ายนะครับโอ้โหบอกเลยว่าอลังการงานสร้าง
ได้ครับ ครับ ครับ
บอกเลยวันนี้คันนี้เนี่ยผมเห็น ในโซเชียลแล้วผมบอก ตราตรึงใจเตะตามากพี่เบียร์
ครับผม
กับ GT Wing ชิ้นนี้
ครับอันนี้ก็เป็นดีไซน์ของเราเองก็ออกแบบขึ้นมาเองแล้วก็ตัดเองทำเอง CNC เองครับ
อ๋อนี่คืองานขึ้นรูปเองเลย
ขึ้นรูปเองหมดเลยครับ
แล้วอย่างนี้มันเจาะจริงยึดจริงเลยนะ
เจาะจริงยึดจริงกับตัวรถเลยครับ
โอ้คือเจาะฝาตรงนี้แล้วขึ้นมาแล้วมีค้ำ
ครับผม แล้วก็ทำเสารับ ไม่ให้มันดิ้นนะครับ
อย่างนี้ถ้าเพื่อนๆที่บอกขับ FK บอกอยากได้นี่เราสร้างให้เขาได้ไหมเนี่ย
ได้ครับทำได้สบายมาก
โหดมากเลยอ่ะช่วง part ด้านหลังมีอะไรพิเศษไหมครับ
ก็จะมี diffuser หลังที่สร้างขึ้นงานขึ้นมาใหม่ก็คือชิ้นนี้ทั้งชิ้น ครับแล้วก็ท่อแล้วก็ทำออกสาม
สามรูเป็นปลายท่อของอะไรครับพี่
ครับผม Akrapovic ครับ
โอ้โหนี่แบรนด์ฮิต
ใช่ครับ
สายซิ่งสายวัยรุ่นนี่รู้จักกันดี
ครับ
ไฟท้าย
ครับ
เป็นแบบไหนเนี่ย
มันเป็นตัว อันนี้มันเป็นงานไต้หวันนะครับแต่มันเป็นงานเป็นชิ้นงาน ทรงคล้ายๆ Type R ครับ
อ๋อคือจะออกเป็นแบบมีลูกเล่นนิดนึงจะไม่ได้เหมือนไฟโคมบ้านเราที่จะเป็นหลอดเป็น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
วิ่งได้อะไรได้ด้วยตัวนี้
ครับผม
แต่โป่งหลังเนี่ยอย่างโหดอ่ะมาดูใกล้ๆครับสังเกตกันที่ fitment ก่อน ได้ใจ นะครับผมถ้าสาย stance เนี่ย
ครับ
บอกเลยว่าสุดอย่างเงี้ยเขาเรียกสุดป้าย ตรงเป๊ะนะครับผมพอดีเลยนะฮะ ชิ้นนี้ก็เป็นเหล็กเหมือนกันเหรอพี่เบียร์
เหล็กครับเป็นงานเหล็กหมด
ขึ้นรูปขึ้นมาปุ๊บมีเว้าฝาถังเรียบร้อยแต่ชิ้นนี้มันต้องแยกประตูหลังเนาะ
ครับ ใช่ครับแยกเป็นคนละชิ้นงานครับ
นี่ช่างภาพมาดูใกล้ๆงานระดับมืออาชีพนะครับดูเส้นประตูหลังคิ้วเดิมนะครับกับคิ้วโป่ง ตรงเป๊ะนะครับตามนิ้วผมเลยนะฮะ ตรงเป๊ะนะครับ ไม่ใช่ว่าเคาะแล้ว detail ช่องว่างนี่สำคัญนะ เป็นถือว่าเป็นมืออาชีพในสาย custom นะครับลากลงมา
ครับ
มีช่องลมเข้าด้านหน้าออกด้านหลัง3รูนี่ระบายความร้อนของเบรกด้วย ลากออกไปที่ ตัว diffuser หลังนะครับผม
ครับ
อย่างหล่อ ด้านข้างนี่เป็นคาร์บอนทั้งชิ้นนี่ โหดมากเพื่อนๆบอกเฮ้ยพี่ผมมี FK เงี้ย
ครับ
ผมอยากแต่งแบบพี่
ครับ
งบประมาณเท่าไหร่
อืต้องมันมีหลายราคาคือต้องถามว่าเราต้องการ
detail ไหน
เป็น detail ไหนเพราะเราออกแบบได้ทุก detail ครับมันอยู่ที่ว่าลูกค้า
อ๋อ จะโป่งมากโป่งน้อยหรือจะไม่โป่งเลย
ใช่ ใช่ครับแล้วก็หรือจะชอบงานเหล็กงานเหล็กก็ราคามันก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นงานไฟเบอร์มันก็ลดหลั่นตามมา
อ๋อ อ๋อ
แต่มันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปครับระหว่างเหล็กกับไฟเบอร์ นะครับก็เหล็กก็จะอยู่ทนนานหน่อยแต่ไฟเบอร์ก็อาจจะแบบไม่ค่อยทนแต่ก็
ครับ อาจจะ safe ลงมานิดนึง
เส้นสายมันจะได้โค้งได้ละเอียดกว่านี้
อ๋อ
ถ้าเป็นงานไฟเบอร์นะครับ
อ๋อ
เหล็กมันก็จะออกเหลี่ยมๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้เนี่ยเรามาถามเรื่องล้อนิดนึงครับพี่เบียร์ครับ
ครับผม
ล้อตัวนี้เป็นล้ออะไรครับพี่
อันนี้เป็นล้องานฟอร์สครับ custom ขึ้นมาสั่ง custom ครับสั่งสร้างขึ้นมา
โอ้โห ล้องานฟอสสั่ง custom
ครับผม
กี่นิ้วครับพี่
อันนี้12ครับ
ความลึก12นิ้ว
ข้างหลังนี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ11ครึ่งครับ ว่า11ครึ่งหรือ12เนี่ยไม่ผมลืมละ
อ๋อ แล้วเส้นผ่าศูนย์กลาง
เออ
ขอบ19
อันนี
ใช่ไหม้
19ใช่ครับ
โอ้โห
นะครับ
ยางโตโย่
โตโย่ตอง8ครับ
หนึบหนึบ เบรกเปลี่ยนแน่นอนเพราะเบรกเดิมไม่อลังขนาดนี้แน่
ครับ ครับผม
ตัวนี้เป็นเบรกอะไรครับพี่
ตัวหลังนี่ผม คือผมได้เบรกมาข้างหลังนะครับแล้วผมจำไม่ได้ว่าเป็นของอะไร
ครับ ครับ
เฉพาะข้างหลังแต่ข้างหน้าเป็นคาเยนะครับ
โอ้เบรกหน้าเป็นคาเยน
ใช่ครับ
นี่มาดู คือด้านหน้าเป็น Porsche Cayenne
ครับผม
ตัวนี้กี่ pot ไม่รู้พี่
อันนี้6 pot ครับ
ด้านหลัง4
ครับผมด้านหลังสี่
จานกี่มิลไม่รู้ครับด้านหน้า
จานถ้าจำไม่ผิดน่าจะ380หรือ400น่าจะ380ครับอยู่ประมาณ380
ขอบ19นี่เกือบเต็มเหมือนกันนะ
ครับครับผม
คันนี้ขุมพลัง ได้ทำอะไรเพิ่มเติมไหม
อันนี้ไม่ได้ทำเครื่องยนต์ไม่ได้ทำเลยครับ
คือเป็น 1.5 เทอร์โบเดิมๆแรงเอาอยู่อยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับผม
โอ้โหถ้าเพื่อนๆที่ขับ FK ก็น่าจะรู้ feel รู้อะไรกันอยู่ว่า 1.5 เทอร์โบของ Civic FC หรือ FK เนี่ยเอาเรื่องอยู่นะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยว เราไปดูภายในกันหน่อยนะครับว่าคันนี้ เฟี้ยวฟ้าวมีอะไรหมกไว้ด้านในรถหรือเปล่าครับมาที่ภายในนะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้เราอยู่ใน Civic FK Custom นะครับ Max Level Garage นะครับ พี่เบียร์ครับภายในนี่ยังไงครับโอ้โห
ก็
feel รถซิ่งรถแข่งเลยเนี่ย
ภายในก็ยังไม่มีอะไรมากก็เป็นเดิมๆครับเราก็แค่เสริม roll bar เฉยๆครับ
คันนี้กี่จุดครับพี่ roll bar
อุ้ยทุกจุดเลยครับ
1 2 3 4 5 6 6 จุด นี่มันรถแข่งชัดๆสไตล์แบบ Time Attack นะพี่นะ
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็มีพวกเกจวัดลมมีอะไรดิจิตอลมีเกจวัด OBD อะไรประมาณนี้
ครับ
ภายในนี่ โอ้โห roll bar นี่
เดี๋ยวภายในว่าก็เดี๋ยวค่อยๆใส่ไปครับเพราะว่ารถเพิ่งทำเสร็จแล้วเราก็เลย
ถือว่า
ช่วงนั้นมันรีบๆด้วยแล้วก็เลยยังไม่ได้ใส่อะไรมาก
อ๋ออนาคตอาจจะมีการ renovate อีกครั้งหนึ่งอาจจะมีเบาะซิ่งเบาะอะไรอย่างนี้การหุ้มภายใน
มีเติมใช่ครับมีเติมแน่นอนครับ ครับผม
เดี๋ยวติดตามชมไว้แล้วกันแล้วก็ นี่แหละกด Subscribe ไว้แล้วกันเดี๋ยวพี่เบียร์มีอัปเดตอะไรเดี๋ยวเราจะมากันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ได้
ก็วันนี้ ให้พี่เบียร์ฝากเพจร้านฝากผลงานฝากอะไรหน่อยเพื่อนๆอยากแต่งรถอะไรมายังไง
โอเคครับก็ฝากผลงานของอู่ Max Level ด้วยนะครับ เข้าไปติดตามได้ที่ช่องทางเพจ Max Level Garage นะครับหรือไม่ก็
อ่า
Facebook ผมก็ได้เบียร์เจริญยิ่งนะครับ
อ่า
ก็มีการอัปเดตงานอยู่เรื่อยๆครับ งาน custom งานรถบ้านงานรถอะไรเราทำได้หมดครับ
อ๋อ ไม่ว่าจะเป็นงานสีงานชุดแต่ง part อะไรอย่างนี้ช่วงล่างถุงลมทำหมด
งาน part ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอเบอร์โทรทิ้งไว้หน่อยครับพี่
ได้ครับ สามารถติดต่อได้นะครับ เบอร์ 0855177239 ครับ
ครับ ช้าช้าชัดชัดอีกที ครับ
0855177239
ก็ ฝากถึงเพื่อนๆสาย custom นะครับอยากจะปรับแต่งเป็นสไตล์ตัวเองที่ไม่เหมือนใครนะครับก็มาติดต่อพี่เบียร์ Max Level Garage ท่าอิฐเนาะนนทบุรีนะครับ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่เบียร์ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับครับครับสวัสดี
เดี๋ยวกด Subscribe ไว้มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาเจอกันจุ๊บจุ๊บ
Sorry ass DJ.